สวัสดีพี่น้องวันนี้มีโอกาสได้เข้าป่าหาเห็ดอีกครับหาเห็ดแหน่หาหน่อไม้แหน่ครับพี่น้อง หาเห็นไฟไหม้ในนี่ครับเห็นไฟไหม้คือสิมีเห็ดเพาะ นี่คือสิมีเห็ดเพาะดอกพี่น้องก็เลย ก็เลยสิหาเบิ่งครับพี่น้อง เห็ดเพาะ ครับ เลยสิหาเบิ่งเห็ดเพาะครับพี่น้อง อ่าเห็นไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้ก็สิหาเบิ่งเห็ดเพาะพี่น้อง ครับ โอ้นี่ครับนี่นี่มีดีนี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่ เห็ดเพาะนี่ครับนี่ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนี่ดอกนี่ ครับพี่น้องเห็ดเพาะ อีกสองดอก มีดีครับ ได้สองดอกครับพี่น้องได้สองดอก
แต่ก็มันสิจุ่มอยู่เด้อค่ะเฮ็ดไข่
เนี่ย นี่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 
เออหาเบิ่งแลนะไข่
เห็ดเพาะสองดอก
ทางเบิ่งเลย
โอ้เห็ดไข่ก็ได้พี่น้องเห็ดไข่ก็ได้ คักแน่ เห็ดเพาะก็ได้
เฒ่าจะ แต่เก่าได้เฮ็ดไข่มันสิจุ่มอยู่ หาเบิ่งตัวเฮ็ดพอ
หาเบิ่ง มีเห็ดเพาะนำครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะ ได้อีกแล้ว ได้อีกดอกแล้วครับเอ้ย ฝนตกมันหลุด ฟูขึ้นมาครับพี่น้องเห็ดเพาะ อ่าได้อีกแล้วครับนี่โอ้ ของแท้
ไปสามให้
ใส่ถุง เห็ดเพาะครับเห็ดเพาะ เกิดอยู่ในอ้อมโพ่นครับ อ้อมโพ่น เห็ดเพาะ นี่ครับว่ามันเกิด ฟังอยู่ตามนี่แหละ เนี่ยครับพี่น้องโตมันห้องยัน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 ย่ำขึ้นนะครับย่ำไก่สิคำนะครับพี่น้องนี่ หาลอกขาบเพิ่นนี่ครับ หาออกจากคุกหู้ครับออกจากหู้แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยครับขึ้นมาเป็น อ่า แมงห้องยันยันยันย่ำมือแรงนะครับย่ำมือแรงไก่สิคำนะ เนี่ยสองโตเนี่ยครับนี่สองโต ย่ำมือแรงนะครับห้องยันยันเดี๋ยวสิผมสิหาอัน เบิ่งไฟเพิ่นให้ครับหู้หู้ให้เบิ่งครับพี่น้อง หู้ที่ขึ้นอ่า หู้ที่ขึ้นออกมาห้องนะครับ มันตรงนี้แหละครับแถวนี้มีไฟครับ เดี๋ยวเด้อครับผมหาให้เบิ่ง เนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย นี่นี่ไว้นะครับนี่ มาเห็ดข่อยแบบนี้นะครับเห็ดเห็ดพ่นเอาเจาะแบบนี้ครับ เจ้าน้อยก็ห้องยันยันออกมาเลยครับนี่นี่เปิดไอออกครับมันจะเป็นหูลงไปนี่ครับพี่น้องนี่หูแล้ว นี่ เนี่ยห้อยห้อยนี่ขึ้นมานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาห้องครับพี่น้องยันยันยัน ขึ้นมาจากนี่ก็ มาไต่มากกใหม่นะครับ อ่าไต่มากกใหม่ครับแล้วก็ ออกลอกคราบก็เป็นโต คือจักจันเลยครับแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่พี่น้องนี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็ออกมาห้องโต ซัมปูมือซ้ำนี่แหละครับใหญ่กว่าปูมือบางตัวก็ได้ครับเนี่ย แมงโอดแมงง่วงหวานของคนอื่นแมงโอดแมงอ่วง แมงโอดนี่แหละครับ เฮ็ดพอกับเบิดซ้ำนี่ไปหาหน่อไม้ต่ออันนี้ครับ หาหน่อไม้ เข้าป่าหาหน่อไม้ ไปไปกันครับพี่น้อง เนี่ยครับป่าหน่อไม้ ต่อโดยการหาหน่อไม้ครับ ป่าหน่อไม้ครับพี่น้อง ป่าหน่อไม้แน่ป่า เห็ดเพาะแน่แหละปนกัน ส่วนมากที่มีหน่อไม้นะ หลายกว่า พี่น้องป่าหน่อไม้ หน่อไม้ก็ มีแต่หน่อเตามันหลายครับพี่น้อง ตั้งสักหลากอยู่นะครับ เตาหน่อ หน่อยมันครับกำลังเกิดครับพี่น้อง กำลังเกิดแต่ว่าบ่หลาย เขาเอิ้นหน่อเตามันครับ แคมห้วยแคมน้ำครับ น้ำเต็มอยู่ครับพี่น้องน้ำเต็ม น้ำห้วยเต็มฟังเลยครับเต็ม ฝนตกดีน้ำไหลมากครับพี่น้อง น้ำไหลมา ครับ เบิ่งแล้วก็เป็นตาย่านครับน้ำห้วย บ่คือน้ำโขงครับน้ำโขงบ่เป็นตาย่าน น้ำห้วยนี่เป็นตาย่านครับพี่น้อง นะพาหาเบิ่งเห็ดเพาะอีกครับ เพราะว่าปลาหน่อไม้กับปลาเห็ดเพาะมันอยู่นำกันพี่น้อง โอ้ห้อยคนเคียง ที่ดึกแท้ครับ เต็มเบิดพุ่น มันสิเห็นอยู่บ่แบบนี้ ห้อยคนเคลียร์ ขาวๆนี่บ่แม่นเห็ดบ่แม่นครับพี่น้องหิน บ่แม่นเห็ดเพาะ ก็เบิ่งแล้วเป็นหินครับ โอ้ห้อยเขาเคลียร์พิลึกเลยครับคนเคลียร์ เขาเจ้าหาแล้วครับแถวนี้ อุ๊ยอุ๊ยน้ำก็เกาะครับนะ อ๋อ ไต่โค่นต้นไม้นี่แห้งคักครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นเคลียร์ แตกเบิดครับ ห้อยเคลียร์หลาย ตรงนี้หรอกครับแค่นี้ หาไปตาม แคมหน้าครับพี่น้องแคมหน้า หน้าเขาเจ้า หมองเคยได้มาแต่ก่อนเฮ็ดเพาะเกิดแถวนี้ครับ มามื้อนี้คือบ่เห็นเกิดเนาะ ครับแต่เก่าก็เกิดแถวนี้เห็ดเพาะ มาเที่ยวนี้บ่เห็นครับพี่น้องบ่เห็น เนี่ยครับเห็นแล้ว พี่น้อง โอ้ หลายเลยครับ เนี่ย หลายหลายครับหลายมัน แม่นเลยครับนี่ เห็ดเพาะ นี่ครับพี่น้อง มานแล้วมานแล้ว เนี่ย โอ้ แม่นเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ มานมาน มานครับมาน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  เอามือเคลียร์หาเลย นี่ครับ ดอกนี้ก็แม่นนี่ครับพี่น้อง ครับ เห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะ นี่แต่เห็ดเพาะนี่ครับพี่น้อง อุ้ย เห็ดเพาะเนี่ย นี่ก็แม่นนี่ครับเห็ดเพาะ แต่ทีละซ้ำนี่ครับพี่น้อง เนี่ยนี่ครับนี่นี่ นี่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  แม่นเลยนี่ เนี่ย เห็ดเพาะ โอ้หมานครับมัน หมานครับหมาน นี่ครับพี่น้อง ฝนตกเลย เสาะด้วยครับเสาะมันก็ เดี๋ยวเห็นคัก เนี่ยครับพี่น้อง แม่นเลยนี่ นี่ ฝนตกเลยเดี๋ยวเห็น โอ้รายการมันนี่ รายการรายการ สองสามขีดเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับอุ้ยเห็นอีกแล้ว เนี่ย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  นี่ครับโอ้บัง นี่นี่นี่ โอ้ มาดีพี่น้องนี่ ได้หลายมื้อนี้ ครับนี่นี่นี่ เห็ดเพาะเลย นี่ครับ เห็ดเพาะ อืมหลายเติบแล้วครับเอ้ย โอ้เห็ดไข่ดอกนี่ ทิมซะเนาะเอาไปเฮ็ดหยัง มันมุนเลยครับ เห็ดไข่เถ่า บ่ดอกครับ ไปก็กินบ่ได้ดอก เพิ่นเละเลยครับนี่ ทิมเลยแหละ เอาเห็ดเพาะดีกว่า ครับ นี่นี่นี่อีกแล้วครับนี่ ครับ อ่า นี่แต่เห็ดเพาะนี่ครับ อยู่ตามนี้เลยครับพี่น้อง ตามป่านี่ เปิดหาครับเห็น เห็นครับเห็นเห็น นี่ครับ พี่น้องเอ้ยบัดสิมาน โอ้ยยากครับเห็ดเพาะหนังอย่างดีเลยครับบ่แม่นเห็ดเพาะผายได้ เพาะหนังครับพี่น้อง เอา มานแล้วครับมัน เนี่ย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  อีกเลยครับนี่ มองละดอกครับพี่น้อง มองละดอก ก็ดีอยู่ ดีอยู่กลัวบ่เห็น ยังรัดมาใส่ทั้งนี้ก่อน เพราะว่า เห็นเพิ่นเกิดแน่ ตามนั้นทั้งนี้เพิ่นสิบ่เกิดบ่ โอ้ทางนี้บ่เกิดครับพี่น้องทางนี้ เกิดแต่หมองเดียวอันนั้นครับ พอได้แกงย่อนอยู่ได้ครับหมองเดียว ครับ หามาเลาะมาทางนี้ครับ แคมปลา บ่เห็นครับบ่เห็นถ้าเห็นบ่มีปัญหาบ่ยากครับมันขาวโลดดอกครับ ไปพี่น้องหาหน่อไม้ต่อบัดนี้ มึงยาย่างไปหาหน่อไม้ไปพ้อ อันน่ะเห็ดเพาะครับไปพ้อ หมองเห็ดเพาะเกิด ก็เลยได้ตั้งบักหลายเติบครับพี่น้อง หลายเติบอีหลีเลยครับ เนี่ยพี่น้อง ให้เบิ่ง ห่วย ว่าแม่นหลายเติบครับพี่น้องนี่ โอ้ยบังเนาะนี่ครับ ว่าแม่นหลายเติบอยู่พอได้แกงแกงใส่หน่อไม้นะครับโอ้ยพี่พรอ่อนครับ ครับไปหาหน่อไม้ต่อบัดนี้ครับ มาผิดทางก็รอดนะครับพี่น้องรอดรอด รอดรอดรอด อุ้ย อืม น้ำบอกไง น้ำน้ำ อุ้ยขาดขาด น้ำกอเห็ด
เฮ็ดเราไปเผานะก็คือไฟอยู่รถไปเขาว่า
ทิมแล้ว โอ้หน่อไม้กับหน่อบางใหญ่ครับกำลังได้หน่อหนึ่ง น้องเอ้ย หน่อไม้กับค้นหาพี่น้องเอ้ย คนมีแตะกอครับมีแตะกอ ตะกอสักลากอยู่แต่ว่านอจักอยู่ไส เหลือแต่นอคน บ่เอานี่แหละครับนี่ นอน้อยๆบ่เอาครับเขาเจ้าก็ได้ ครับ อ่า ครับพี่น้อง หน่อไม้ครับนั่นหน่อนั่นก็แม่น แต่ว่าน้อยๆกินเป็นบ่น้อ สงสัยสิกินบ่เป็น หน่อสั่นครับ เนี่ยบงเพิ่นเอา เอาก็เอาเนี่ย เจ้ไฟอยู่ข้างนอก
รถก็จะมาเจอ
ครับ
ยามเจอเห็ดเพาะตายแล้ว
โอ้ยนอกหมดแล้วกันไปเก็บไปถ่ายอยู่นอกหมดเด้อ